ผู้ชมเมื่อวันนี้นะคุณผู้ชมได้ติดตามรายการของเรานะครับเราได้พูดถึงวันนี้จะมีนะคำพิพากษาของคดีสำคัญของกำนันสุเทพเมื่อเช้าวันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้ว
ครับ ในเรื่องโรงพักกันนะครับโรงพักตำรวจซึ่งก่อนจะเข้าไปฟังคำตัดสินเนี่ยท่านกำนันสุเทพ
ใช่นะ ครับ
ก็มีการแถลงข่าวพูดกับสื่อมวลชนด้วยนะครับ
ครับผมนะเขาก็ในที่สุดนะคุณผู้ชมครับมหากาพย์ที่ยาวนานนะในคดีของนะนายสุเทพเทือกสุบรรณนะครับพร้อมกับพรรคพวกเนี่ยก็ได้นะฮะในข้อกล่าวหาที่ว่าฮั้วประมูลการก่อสร้างโรงพักและแฟลตตำรวจนะครับในที่สุดนะครับคุณผู้ชมศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับพิพากษายกฟ้องคดีนี้ทั้งหมด
ครับผม
ไปดูรายละเอียดนะครับศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับนัดอ่านคำพิพากษาในคดีหมายเลขดำครับที่อม 22/2565 ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.นะครับเป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐนะครับอดีตรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีสัจจะพจน์หิรัญนะครับ พันตำรวจโทนะครับสุริยาแจ้งสุวรรณบริษัท PCC Development and Construction จำกัดนะครับและนายวิษณุวิเศษสิงห์เป็นจำเลยที่ 1-6 กรณีถูกกล่าวหานะครับว่าร่วมฮั้วประมูลโครงการสร้างโรงพักทดแทนและโครงการก่อสร้างอาคารที่พักหรือว่าแฟลตตำรวจนะครับจำนวนทั้งสิ้น 396 อาคารครับมีมูลค่าเกือบ 6,300 ล้านบาทนะครับซึ่งการพิจารณาของศาลตามพยานหลักฐานและข้อมูลข้อเท็จจริงครับการกระทำของจำเลยทั้งหมดเป็นไปตามหลักการและข้อกฎหมายรวมถึงการใช้ระเบียบที่ว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีเสนอต่อคณะรัฐมนตรีอย่างครบถ้วนและการดำเนินการตามระเบียบและข้อกฎหมายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการแสดงราคาและการจัดซื้อจัดจ้างอย่างครบถ้วนตามหลักการนะครับซึ่งการกระทำทั้งหมดของจำเลยทั้ง 6 คนไม่มีข้อสงสัยในการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบจึงไม่เข้าข่ายความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราต่างๆตามที่ฟ้องนะครับเมื่อข้อเท็จจริงฟังไม่ได้ว่าจำเลยทั้ง 6 ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานและเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำความผิดตามฟ้องจึงพิพากษายกฟ้องทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก่อนที่จะเข้าไปฟังคำพิพากษานะครับคุณสุเทพเทือกสุบรรณก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการตัดสินที่จะกู้ศักดิ์ศรีของตัวเองคืนมาได้หรือไม่เพราะเชื่อว่าการดำเนินการทุกอย่างในเรื่องนี้ทำมาด้วยความสุจริตแม้ว่าหลายฝ่ายที่พยายามจะทำลายชื่อเสียงและก็ศักดิ์ศรีจะหาข้อมูลอันเป็นเท็จมาใส่ร้ายก็ตามซึ่งก็เชื่อในพยานหลักฐานและวันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นวันกอบกู้ศักดิ์ศรีที่รอมานานเหมือนอีกหลายๆคดี
ครับ
อันนี้แต่ว่าอันนี้เป็นการกล่าวก่อนที่จะเข้าไปฟังคำพิพากษานะ
ก็ ครับ
นะก็แปลว่าคุณสุเทพก็มั่นใจแหละ
มั่นใจครับ
ว่าตัวเองนะจะยกฟ้อง
อืม
ก็เป็นไปตามนั้นนะครับ
ครับ